สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในช่องวิถีครูบ้านๆนะครับ ทุกคนครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะทำคลิปนี้มากนะครับผมคิดไว้ตั้งนานแล้วนะครับว่าผมอยากจะทำนะครับก็คือ ในช่วงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา1ปีเต็มๆนะครับ ซึ่งผมเนี่ยมีอายุนะครับอยู่ในช่วงเบญจเพสก็คือ25ปีนะครับแล้วในช่วง25ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มี คนนะครับ ต่างๆนานามากมายนะครับซึ่งเตือนผมตลอดว่าช่วงเบญจเพสให้ระวังทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการงานการใช้ชีวิตการเงิน โอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้เราเนี่ยระมัดระวังตัวเอง ทุกคนครับในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ผมจะผ่านช่วงชีวิตที่เราเรียกว่าเบญจเพส ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา1ปีเต็มๆ ผมบอกได้เลยว่าช่วงระยะเวลาเบญจเพสเนี่ยแน่นอนครับทุกคนมันมีเรื่องราวให้เราคิดมากมาย เราไม่เคยคิดเราก็ได้คิดเราไม่เคยเจอ เราก็ได้เจอครับทุกคน ผมคิดว่ามันคือสิ่งที่ผมเจอครับทุกคนในช่วงเบญจเพส ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็กำลังเดินทางกลับจากโรงเรียนจากที่ทำงาน เวลาประมาณ 17:30 น.นะครับผมก็จอดรถอยู่ข้างถนนเนี่ยที่จริงผมไม่อยากจอดนะครับเพราะว่า ผมไม่อยากจะให้ตัวเองอยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ผมเลือกที่จะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่าช่วงเบญจเพสที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเราผ่านอะไรมาเยอะแยะต่างๆนานามากมายผมบอกไว้เลยว่าตั้งแต่เราเกิดมาจนผมอายุ24จะ25เนี่ย มันเหมือนกับการที่เราเนี่ยใช้ชีวิตคล้ายๆกับว่าทุกคนครับเราใช้ชีวิตเหมือน ในวันพรุ่งนี้เราจะทำอะไรในวันพรุ่งนี้เราจะทำอะไรในวันพรุ่งนี้เราจะทำอะไร ร่างกายเราแข็งแรงร่างกายเรามีพลังเราอยากจะทำโน่นนี่นั่น ทุกคนครับ แต่พอเมื่อถึง25ปีเนี่ย มันกลับทำให้ผม คิดกลับกัน ในช่วงแรกของ20ก่อนที่จะถึง25ปีเนี่ยเราคิดว่าโอเคอนาคตเราจะทำอะไรอนาคตเราจะทำอะไร เรามีเวลาอีกเยอะแยะมากมายเนี่ยเราจะคิดแบบนี้แต่ทีนี้ พอถึงช่วง 25-26 ปีเนี่ยนะครับ ผมก็มีสิ่งที่เริ่มคิดแล้วว่า เราเหลือเวลาอยู่อีกเท่าไหร่ เหมือนกับว่าช่วงแรกเรานับว่าเรามีเวลาเยอะแยะแต่พอหลังช่วง25เนี่ยผมกลับรู้สึกว่า เฮ้ยเราเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ เราต้องใช้ชีวิตอยู่แบบไหน เราต้องวางแผนชีวิตยังไง เรา25แล้ว เราต้องวางแผนการเงิน วางแผนการงาน วางแผนครอบครัว เฮ้ยเราต้องวางยังไงอ่ะ ปัญหาต่างๆเราต้องแบกรับเพิ่มเติม ซึ่ง ในช่วง ที่ผ่านมาเนี่ย เราแทบจะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรครับทุกคน ช่วงเวลา 25 ปี เฮ้ย เราเริ่มมีงาน เราเริ่มมีเงิน เราเริ่มเก็บเงินได้ เราต้องวางแผนยังไง เราจะเลี้ยงดูพ่อแม่ เลี้ยงดูครอบครัว บริหารชีวิตของตัวเราเองยังไง โอ้โห ทุกคน ทุกอย่างมันเหมือนกับมันถาโถมเข้ามาในช่วงชีวิต 25 ปี ซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าบางทีเนี่ย ไม่รู้ว่าใครจะเป็นเหมือนกันนะ ผมรู้สึกว่าช่วง 25 ปีถึง 26 ปีเนี่ย ผมรู้สึกว่าชีวิตผมเนี่ยวุ่นวายมากๆ สิ่งที่ไม่เคยเจอก็ได้เจอ สิ่งที่เคยเห็นคิดว่าดีมันก็ไม่ดี สิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้ แต่เรากลับทำไม่ได้ในช่วงชีวิตนี้ มันคือสิ่งที่ผมเจอมาด้วยตัวของผมเองนะครับ ใครเป็นเหมือนกันบ้าง ช่วยคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยว่าช่วงเบญจเพสของพวกคุณเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ วันนี้เนี่ยผมมาอัดคลิปเนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกดีใจมากๆ ดีใจเพราะว่าอะไร เพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ผมจะอายุ 26 ปีแล้ว ซึ่งเหมือนกับว่า หลายคนเรียกช่วงเบญจเพสว่ามันเป็นช่วงอาถรรพ์ มีหลายคนที่ประสบปัญหาหลายๆอย่าง ลองไปดูนะครับ คนที่เขาประสบปัญหาในช่วงเบญจเพสเยอะแยะมากมาย ถามว่าเชื่อไหม จริงๆผมไม่ใช่คนที่จะเชื่ออะไรง่ายๆ แต่ผมไม่เคยลบหลู่อะไร ผมผ่านวันนี้มาได้ ผมผ่านช่วงเบญจเพสมาได้ เรื่องราวบอกเลยว่ามันมีเรื่องราวเยอะแยะมากมาย ทำให้เราต้องคิด ทำให้เราต้องปวดหัว ทำให้เราต้องแก้ไขปัญหา ทุกคนครับ ทุกคน ถ้าทุกคนเคยประสบปัญหาในช่วงเบญจเพส หรือว่าใครที่กำลังจะก้าวเข้ามาสู่ช่วงเบญจเพสเนี่ย ช่วยแชร์ประสบการณ์ให้ผมหน่อยว่าพวกคุณเจออะไรกันมาบ้างนะครับ เจอปัญหาอะไรมันแตกต่างไหม หรือว่าใครเฉยๆ ตอนแรกผมรู้สึกว่ามันเฉยๆ แต่พอเราคิดดูดีๆแล้ว เอ้ย มันไม่ใช่ละ มันคือช่วงหนึ่งในชีวิตที่สำคัญมากๆ เราต้องคิด เราต้องวางแผน เราต้องผ่านปัญหาเหล่านั้นมาให้ได้ ซึ่งแน่นอนวันนี้ทุกคนผมผ่านช่วงนั้นมาแล้ว ในอีกไม่ถึง 5 ชั่วโมง ผมจะผ่านช่วงชีวิตที่ใช้คำว่าเบญจเพสนะครับ ทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยผมรู้สึกดีใจมากๆ ผมอยากจะอัดคลิปนี้ไว้ อยากจะเอาไว้ว่า โอเค เฮ้ย เราอึดอัดใจว่ะ เราต้องสู้กับปัญหาหลายๆอย่างในช่วงนี้ จนบางครั้งเนี่ยผมรู้สึกว่าผมอยากจะไปบวช เพราะว่าผมยังไม่เคยบวชนะครับ ผมยังไม่ได้บวช ผมอยากจะบวช ผมอยากจะละแบบทางโลกไปสักเดือน แบบเนี้ยทุกคนก็คิดเอาแล้วกันว่า คนเราเนี่ยมีการมีงานมีชีวิต อยู่ที่บ้าน มีอะไรที่มันสบายอกสบายใจทำไมมันถึงอยากบวชแสดงว่ามันต้องมีสิ่งต่างๆแบบ จู่โจมเข้าหาเราในทุกๆด้านทุกคน เอาเป็นว่าวันนี้ก็ ผมก็ รู้สึกดีใจทุกคนที่ผมผ่านช่วงเบญจเพสมาโดยที่ผมไม่ได้รับ ผลกระทบอะไรมากมายว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการเงินเรื่องการงาน ผมผ่านมานะตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกดีใจมากๆที่ผมเอาตัวรอดมาได้จนถึงวันนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงผมหวังว่าพอผมผ่านช่วงชีวิตที่ เป็นคำว่าเบญจเพสไปแล้วเนี่ย หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมคิดไว้มันจะเป็นความจริงและประสบความสำเร็จได้ โอเคทุกคนวันนี้ผมก็ อยากจะมา ใช้คำว่าระบายแล้วกัน ผมมาระบายให้ทุกคนฟังแล้วกันว่าช่วงเบญจเพสเนี่ยโอ้โหเราเจอปัญหาอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมาย นะครับทุกคนวันนี้ ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าผมต้องก้าวผ่านและผมจะใช้ช่วงเวลานี้ก็คือช่วงเวลาเบญจเพสเนี่ยผมจะปล่อยทิ้งไป ผมจะปล่อยทิ้งไปผมเจออะไรมาผมจะปล่อยทิ้งไปโอเคมันเป็นสิ่งที่ผมเจอในช่วงนี้แล้วกันถือว่ามันเป็นสิ่งที่ผมต้องเจอนะครับแล้วหลังจากนั้นที่ผมก้าวข้ามเบญจเพสก็คือผม26ปีบริบูรณ์เต็มเนี่ยผมจะเริ่มต้นทำอะไรสิ่งใหม่ๆทุกอย่าง ทุกอย่างทุกอย่างมันคงจะดีขึ้นทุกคนไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินการใช้ชีวิตแม้แต่กระทั่งการทำ YouTube ของผม ผมคิดว่ามันจะดีและก็พัฒนาขึ้น ขอให้ทุกคนให้กำลังใจด้วยนะครับช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการ ใช้ชีวิตในช่วงเบญจเพส ของผม ให้มันโอเคเอาใหม่ ขอให้ทุกคนช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการเริ่มต้นชีวิตใหม่หลังจากที่ผ่านช่วงเบญจเพสไปแล้วครับทุกคน ผมหวังว่านะครับ ทุกคนจะติดตามแล้วก็มาฟังอะไรดีๆแบบนี้มาแชร์ประสบการณ์นะครับ โอเควันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าผมจะผ่านช่วงเบญจเพสไปแล้วผมจะขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ ผมจะขอทำอะไรใหม่ๆผมอยากจะทำในสิ่งที่ผมอยากทำผมจะทำให้ผมประสบความสำเร็จให้ได้ในทุกๆสิ่งทุกอย่างแล้วผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะครับโอเคฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปครับทุกคนครับสวัสดีครับ